ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม Zelist นะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะมาแก้ไขไฟล์นะแบบว่าไฟล์ท่านผู้ชมไม่ support ไม่สามารถเอาไฟล์เข้าแอปได้นะครับ อันนี้ก็คือ มีหลายปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกก็คือที่ทำไม่ได้ก็คือน่าจะเป็นของที่โทรศัพท์ของท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่สามารถแก้ได้นะครับบางต่อไปก็คือเป็นปัญหาของแอปนะครับโอเค ส่วนปัญหาโทรศัพท์ อันนี้ผมข้ามไปนะอันนี้ผมไม่สามารถช่วยได้นะ ส่วนปัญหาของแอปนี้ผมก็ มันจะมีวิธีการนำไฟล์เข้าแอปได้นะครับโอเค ขั้นตอนแรกให้ท่านผู้ชมไปหาโหลดไฟล์มาก่อนนะไฟล์ที่ท่านผู้ชมมีปัญหาเลยนะครับโอเค โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน หน้าของไฟล์Clock Tower นะครับ OBJ นะครับ Prisma นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ของที่ EP 1ที่ผมสอนไป อันนี้ก็น่าจะมีปัญหามากที่สุดก็คือ ไม่สามารถเอาไฟล์เข้าแอปได้นะครับโอเค ตอนนี้ผมก็จะมาสอนแล้วนะ ขั้นตอนแรกให้ท่านผู้ชมมากดไปตรงที่ ไฟล์นะครับ จากนั้นกด Open เลยนะครับ อันนี้คือปัญหาเข้าแอปคือแบบว่าไม่สามารถเพิ่มในแอปเลยแบบกดเพิ่มแบบImport อะไรมาแบบเข้าไม่ได้นะครับแบบติดปัญหาอะไรต่างๆนะแบบว่า โปรเจกต์ไม่เด้งเขาให้นะครับ แบบว่าไม่ support ไม่แบบ error อะไรประมาณนี้ครับโอเค กดเข้าไปนะครับ ของผมมันก็จะเด้งให้เข้าอัตโนมัติเลยนะครับ เข้าแอปเลยนะ มันก็จะขึ้นแบบหน้าโหลดอย่างนี้นะครับ นี่ครับก็ผมก็เข้าได้ปกตินะครับ ไฟล์ไม่ได้เสียนะครับโอเค ผมก็เช็คตลอดนะ อันนั้นใครที่เข้าไม่ได้ก็น่าจะเป็นของที่ทำโทรศัพท์ท่านผู้ชมแล้วแหละครับ โอเค อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ส่วนวิธีที่สองก็ ค่อนข้างที่แบบ ซับซ้อนมานิดหนึ่งนะครับ โอเค โอเคนะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับก็จะเป็นวิธีการย้ายไฟล์ไปที่ของ Data App นะครับ โอเค ขั้นตอนแรกก็ให้ท่านผู้ชมนะ กด ย้ายนะครับ ย้ายไฟล์ของตัว OBJ นะครับ กด cut นะครับ อันนี้จากนั้นก็ เลื่อนนะครับไปที่Memory ของเครื่องนะครับ จากนั้นก็เลื่อนหาคำว่าAndroid นะครับ ผมขอหาสักครู่นะครับ นี่ครับ Android ของตัวเครื่องนะ ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงรถผมก็ขออภัยนะครับ คือบ้านผมติดถนนใหญ่นะโอเค จากนั้นกดไปตรงที่ Data นะครับ จากนั้นก็เลื่อนหานะครับ นี่ครับ มันจะเขียนนะครับว่า com.prisma 3d นะครับ โอเค กดเข้าไป จากนั้นก็กดไปตรงที่ไฟล์นะครับ จากนั้นก็มาตรงที่ project นะครับ โอเค จากนั้นก็ วางไปก่อนนะครับ กดวางไป โอเค จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดบวกนะครับ แล้วก็เพิ่มไฟล์นะครับ เพิ่มไฟล์โฟลเดอร์นั่นแหละครับ โอเค จากนั้นตั้งชื่อนะครับ ผมก็จะตั้งชื่อเป็นClock Tower โอ้ยไปพิมพ์นะ โอเค จากนั้นก็กด โอเค จากนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะกดแช่ที่ไฟล์นะครับ ไฟล์ที่แบบเราเพิ่งย้ายมาเมื่อกี้นะ หลังจากที่เราสร้างโฟลเดอร์เสร็จนะครับ โอเค กดย้ายไป จากนั้นก็กดคำว่า cut นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้เลยนะครับ กดเข้าไป จากนั้นกดวางนะครับ มุมขวาล่างนะ โอเค มันก็จะเข้าอย่างนี้ ต่อไปไปเข้าของแอปกันเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็เข้ามาในแอปนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ โอเค จากนั้นก็กดเข้าไปนะครับ กดติ๊กไปตรงโปรเจกต์นะครับ จากนั้นก็กด Open เลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะเข้าได้ปกตินะครับ อันนี้คือ เป็นของปัญหาที่แอปนะครับ เป็นปัญหาที่แอปหรือที่ไฟล์นะครับ โอเค ที่แบบว่าย้ายอะไรแบบแอปเปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ ส่วนถ้าใครเป็นที่โทรศัพท์อะไรนี่ผมก็ช่วยไม่ได้นะครับ โอเค เปิดได้ปกตินะ โอเค ต่อไปก็วิธีที่3แล้วมันก็จะเป็นแบบว่าแบบนามสกุลไฟล์ผิดนะครับ โอเค ไปดูวิธีแก้เลยนะครับ ส่วนวิธีที่3ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ที่แบบว่าผมบอกว่าไฟล์นามสกุลไฟล์มีปัญหานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลอง import นะครับ แบบว่าตัวไฟล์มีปัญหาจริงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าOBL นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่ากดเข้าไปมันจะerror หรือ support ไหมนะครับ นี่ครับ มันคือแบบว่า มันจะขึ้นข้างหลังนะครับ ว่าเป็นแบบนามสกุลไฟล์ผิดนะครับ โอเค ส่วนวิธีการแก้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ นี่ทำตามผมเลยนะครับ นี่นะครับ มาตรงไฟล์ที่ท่านผู้ชมจะแบบว่าโหลดมานะครับ ว่าตัวมีปัญหานะ อันนี้ผมก็จะเป็นไฟล์ที่มีปัญหานะครับ ข้างหลังนามสกุลไฟล์ก็จะเป็น OBL นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนชื่อเป็น OBJ ดูนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า โอเค กดแช่นะครับ จากนั้นกดคำว่า rename นะครับ แล้วเปลี่ยนข้างหลังเป็น OBJ นะครับ โอเค กดโอเคไปนะครับ โอเค จากนั้นลองไปเข้าแอปกันดูนะครับ ว่าได้หรือเปล่านะครับ โอเค หลังจากที่เราเปลี่ยนชื่อไฟล์เสร็จแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเอาลอง import ดูนะครับ ว่าได้หรือเปล่านะ ชื่อไฟล์เก่าก็จะเป็น OBL นะ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น OBJ นะ ลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค ผมจะลองกดดูนะครับ นี่ครับ ได้นะครับ อันนี้นะครับ ผมก็หลังจากที่ตอนแรกเป็น OBL หรือว่าชื่อไฟล์ที่ไม่ใช่ OBJ นะ อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็น OBJ นะครับ มันก็จะเข้าได้ปกตินะครับ โอเค ก็วิธีการแก้ก็มีแค่นี้ครับ ส่วนใครที่แบบมีวิธีแก้เพิ่มเติมก็บอกผมด้วยนะครับ โอเค คอมเมนต์บอกกันได้นะ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเค ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวหน้ามีอะไรสอนหรือมีอะไรจะบอกผมก็จะมาสอนนะครับ โอเค ผมไปแล้วครับ ขอตัวลาไปก่อน บายครับ